ได้มาจากเวียดนามจากเอ้ยกระเป๋า
นะคะ วันนี้คุณแตนเป็นนางแบบนะคะ
ไฮไฮตอนนี้แตนกำลังแพ็คของนะคะที่เราจะไป ใช่เมียน เดินทางอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเชียงใหม่กันจ้าไปแค่หนึ่งวันเท่านั้น ก็คลิปนี้อาจจะเป็น vlog เหมือน Outfit of the Week แล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเชียงใหม่มันแค่แบบวันเดียวอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีอะไรก็เลยเดี๋ยวจะขอรวมๆ everything jingle bell เอาไว้ในนี้เลยแล้วกันนะคะ ก็แตนกลับมาจากเวียดนามแล้วแล้วก็ชุดนี้นี่ก็คือได้มาจากเวียดนามจากเอ้ยกระเป๋า จากร้าน Libe L I B E เนาะน่ารักมาก อันนี้คือเป็นคอลเลกชันใหม่ที่เป็นแบบ เอ่อ มะเขือเทศเขาทำกระโปรงทรงเนี้ยสวยมากแล้วก็ความยาวคือกำลังดีมีซับในที่เป็นแบบอย่างเงี้ยข้างในความสูงของแตนคือใส่ได้เลยอันเนี้ยร้านเนี้ยเสื้อผ้าน่ารักแล้วก็มีแบบหลากหลายสไตล์และใครที่ชอบแบบแนว วาย ทู เค หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ร้านเนี้ยมีให้เลือกเยอะแต่ว่าพวก cutting อะไรอย่างเงี้ยดีถามว่าราคาก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะคะก็แบบราคาห้างบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขออนุญาตเห่อตรงนี้เลยแล้วกันเนาะก็มีเป็นเสื้อบอลตัวนี้นะคะจากร้าน Stradivarius ที่นี่คือแตนว่าเสื้อผ้าเขามีความ FASHION แบบกระโปรงยีนของเขาก็คือแบบสวยมากสรุปก็คือเสียเงินกับร้านนี้เยอะมากนะคะแล้วก็มีเสื้อบอลที่วันนั้นเราใส่ลงรูปไปแล้วพร้อมกับกระโปรงนะคะกระโปรงตัวนี้ก็ Stradivarius เหมือนกัน คิ้วเลยแตนจำราคาไม่ได้แต่ว่าทั้งหมดที่แตนซื้อไปอ่ะประมาณกี่ชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นประมาณ ห้าพัน นะคะก็มันเป็นราคาแบบ Pull and Bear อะไรปกติเนี่ยแหละแล้วก็ได้รองเท้าคู่นี้มานะคะ อันนี้อาจจะเห็นในคลิปที่แตนไปเวียดนามมาแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเห่อว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ ที่สวยมากๆเลยคือกระโปรงยีนจ้าได้เวอร์ชั่นใหม่มาแล้วนะคะตัวนี้คือลองแล้วสวยมากแล้วก็แบบเป็นเอวสูงความยาวก็คือกำลังดีพอดีเลยนะคะอันนี้แตนใส่เป็นไซส์สามสิบสองทรงสวยมากผ้าโอเคผ้าดีเลยก็อันนี้ได้มาจากร้านเนี้ยค่ะ เป็นชุดเดรสลายจุดแต่ตัวเนี้ยก็คือความยาวได้สวยงามนะคะแล้วก็ช่วงตรงเนี้ยก็คือแบบสายสามารถปรับได้ เลิศอันนี้เหมือนจะมีแบรนด์ส่งมาให้นะคะชื่อว่า เป็นชุดเดรสผ้าลินินตรงๆน่ารักมากยังไม่ได้ลองเลยนี่นะคะจากแบรนด์ Step ที่แตนมีรองเท้าแตะของเขาอ่าแล้วก็มีทั้งเซตนะคะจาก Casa by Casa น่ารักมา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 ก โอ้ my god สีสวยมาก แล้วก็เป็นชุดเซ็ตนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาว อันนี้น่าจะเป็นลายใหม่เนาะ กับกางเกง อ้อยมีที่มัดผมด้วย scrunchie เสื้อเชิ้ตแบบเนี้ย เวลาเราใส่สมมติเราจะใส่เซ็ตก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ใส่เซ็ตนะ ตัวเนี้ยเอามาใส่กับกางเกงยีนเอวสูงแบบทรงมามจีนจะแบบ น่ารักมาก เสื้อเชิ้ตของ Casa by Casa นะคะ คือเขาทำออกมาได้สวยมาก ทรงเซิงความ oversize ที่แบบ ที่มันพอดีแล้วก็ตัวเนื้อผ้าของเขาอะไรเงี้ยเออชอบ แล้วก็มีเป็นเสื้อกล้ามด้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้ลองเลยเดี๋ยวต้องมาลองนะนี่นะคะ อันนี้เป็นเสื้อกล้ามจาก Casa by Casa นะคะ มันก็จะมีความแบบเว้าๆนิดนึง อย่างตัวนี้ตันว่าด้วยเนื้อผ้าอาจจะใส่แบบที่แปะจุกไม่ได้อะอาจจะต้องใส่เป็นเหมือนชุดชั้นในที่เป็นเกาะอกแทนเนอะแต่ผ้ามันนุ่มมากเลยอะใส่กับกระโปรงนี้ยังได้เลย มีอีกชิ้นหนึ่งที่เพิ่งสั่งมานะคะจากแบรนด์ I'm not a morning person จ้ะน่ารัก แต่ไม่รู้จะใส่ได้ไหมนะ จะเป็นชุดเดรสสั้น มันยาวดิ กระโปรง การสั่งมันเป็นไซส์ S M นะคะ ต้องใส่แบบต่ำๆเดรสนึง
ไปนะ
บ๊ายบายค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหล Welcome to เชียงใหม่จ้า
Welcome to เชียงใหม่จ้าพอดีหิวเครปอะค่ะ ก็เลยต้องบินมาเชียงใหม่เลยอะ
โอ้ มันรักจริงๆเลย
สุดยอด เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันนะคะว่า
ต้องบอกด้วยว่าตอนนี้กี่โมงแล้วคุณบินมา
ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มป่ะ
อุ้ยตอนนี้ บ้าทุ่มแล้วปะ
ห้าทุ่มแล้วหรอห้าทุ่มแล้วไม่เคยบินไฟดึกเลยอะ
อ้าวแบตฉันหมดอ๋อสี่ทุ่มสี่สิบห้าทุ่มแล้ว
สี่ทุ่มสี่สิบค่ะ เรามาอยู่แล้วเรามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
อืมรักที่สุดเลย
หยิบมาบอกหยิบมาอันเดียวอะ
เฮ้ยชั้นสี่
โอเคค่ะวันนี้เราพักที่ Earth Hotel
แกน่ารักดี
นี่นะคะ
เออเก่งมาก
วันนี้เราพักอยู่ชั้นสี่เลย
เรือมีลิ
ในห้องนี้ก็คือมี ห้องนี้ด้วยแอบ room tour เร็วๆมากนะคะ แต่เดี๋ยวดูห้องนู้นขออนุญาตนะคะ ห้องนี้ก็คือแบบใหญ่มาก ห้องน้ำโคตรใหญ่เลยอะ ห้องน้ำใหญ่มาก ห้องนี้ก็คือมีตู้เสื้อผ้าแบบ walk-in closet ไปเลยจ้ะกำเอิ้นอะ
อืมกับเอิญ
จี มันดูกำเอิญมาก
ให้ซีโอมานั่งเช็ดพื้นอย่างนี้ยนะ
เออกำเอิ้น
อะไรนะ
ใช่เรื่องไหม
ซี อี โอ
ใส่เสื้อลีลายนะ
อืมซีโอมานั่งเช็ด
จริงอยากป้าเดี๋ยวให้ดูนี่แต่
Breakfast ของเราวันนี้นะคะ เราเริ่มกันที่ร้านโรสแมรี่เลย
เอาอะไรอ่ะ
ซุปเปอร์ของเหนือ หรอ นะคะ ชุดนี้อะไร สีอะไร
Today OOTD นะคะ
ใช่ครับสีน่ารักมาก
มาในสไตล์ สีพร้อมไปกินเครปมากเลย กระโปรงเวียดนามค่ะ
เฮ้ยอ๋อไปไปส่งทางนี้เหรอ
ใช่
อุ้ย
อุ้ยไม่รู้จริงอ่ะ
เฮ้ยแล้วเนี่ย
ไปด้วยกัน เฮ้ย
เฮ้ยแต่เราแม่ก็น่ารักนะ
เออแบบรองเท้าดูรองเท้าด้วย
อุ้ยนี่รองเท้าคุณ
รองเท้าอุ้ยเวียดนามนี่
เวียดนามใช่คู่นี้ใส่สบายมากซื้อคุ้มมาก
โอเคค่ะ หมุนหนึ่งรอบไปพร้อม yes
เอาวิดีโอกดใส่ก่อนเอามือ Let's go
คาเฟ่แรกของเรานะคะ
เรียบร้อย
โดนไปจ้ะได้แก้จากเชียงใหม่ตลอด
<laughs>
ข้ามแบบเวียดนามดิ
อุ้ย
แทมแทมแท
แป๊บเดียวหายแล้ว
ม น่ารักโคตร
เดี๋ยวต้องให้น้องเก็บ
เราเจอกันอีกแล้วนะคะ เอเวอร์ ฮัลโหล
เฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ซาลาเปาปิ้งนะคะ
ใช่
แล้ว
สูตรคุณแม่
สูตรคุณแม่เหรอ
ใช่
อันนี้เป็นขนมจีบ
ขนมจีบขนมจีบอร่อยมาก
อุ้ยน่ากินมาก
อุ้มไปดูเตียงไหม
ไปดูเตียง
เออน่าจะประมาณนั้น
เออ
เดี๋ยวค่อยมา
ค่อยมา
Nobody told me to settle down.
เย้
Day nights and
วันนี้คุณแตนเป็นนางแบบนะครับ
Around, but there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like,
ได้เวลา ไม่คือกินไม่กินนะไม่กินจริงนะ
about you I like. I get too drunk and too scared to lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Nobody loves me better.
เธอบ่ายแป๊บเดียวเดี๋ยวเธอก็มาแล้วค่ะ
ใช่ ย้ายบ้านปะเนี่ย ตอนนี้กำลังเคลียร์ของนะคะ ออกจากตู้เสื้อผ้า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปสร้างตู้เสื้อผ้าอันใหม่ที่อีกห้องหนึ่งฝั่งนู้น ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้อง closet ของเรา walk-in closet นะคะ แล้วก็จะทำเป็นฝั่งนี้เป็นห้องทำงานก็คือเดี๋ยวเตียงจะเอาออก แล้วก็ย้ายตู้เสื้อผ้าฝั่งนู้นมาไว้ตรงนี้ ปวดหัวเลยอ่ะ เพิ่งเห็นว่าแบบเสื้อผ้าเตียงโคตรเยอะ เนี่ยราวราวจะหักแล้ว เหลืออีกสองราวนะคะ ตอนนี้เก็บกางเกงยีนตอนนี้เรามาเดินที่อีเกียกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาตู้เพื่อจะไปดูว่า เอ่อ อีตู้ที่มันเป็นมุมอ่ะ เราจะซื้อยังไงดี ถึงแล้วค่ะ นี่เราจะเอาตู้มุมแบบนี้นะคะ ของเรานะคะก็คือจะเป็นตู้ corner ตรงนี้เลย ที่เราวัดมาแล้วเรียบร้อยมันจะเป็นตู้นี้ใช่ปะแล้วมันก็จะมีชั้นนี้มาให้เลย แต่เก๊ะไม่เกี่ยวนะอีพวกที่มีป้ายๆคือมันจะมีชั้นมาให้หนึ่งสองสามสี่แค่นี้เออจริงๆอยากดูนี่เหมือนกันไอ้ที่มันเป็นที่ที่ห้อยกางเกงอะตัวเอง โอเค นี่คือสภาพ เสื้อผ้านะคะที่เราเอาออกมาจากแค่ล็อกเดียว มาแล้วจ้า ต่อตู้เสร็จนะคะ ก็เพื่อนๆอาจจะเห็นตู้นี้อยู่ห้องนู้น ตอนนี้ก็คือได้ย้ายมาอยู่ห้องนี้ครบแล้วนะคะแล้วที่วันนั้นนะที่แตนไปซื้อตู้ที่อีเกียเพิ่มนะคะ ก็คือเป็น ตู้ corner ตรงนี้ เราวัดขนาดเรียบร้อยนะคะ คือเป๊ะมาก ตรงนี้คือเหลือแบบนิดเดียวเลย แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นตู้เข้ามุมนะคะ แล้วก็จะได้มาเริ่มเคลียร์ฝั่งนี้กันต่อนะคะ ดูสภาพแบบ แม่เจ้า ช่วงนี้คือไม่อยากออกไปไหนเลย เพราะว่าหยิบเสื้อผ้ายากมาก แล้วก็ข้างในห้องอีก แต่ว่าอันนี้คือก็เดี๋ยวจะมานั่งเคลียร์อีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเข้าตู้เสื้อผ้าเนาะ แล้วก็ข้างล่างก็เข้าตามเนี้ย แล้วชั้นล่างสุดจะยาวกว้างกว่า
เธออยากนักดู เนี่ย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 
ช่องนี้สวยมาก น่ารักโคตร Morning วันนี้แตนจะปิด vlog นะคะ เดี๋ยวกำลังจะเตรียมตัวออกไปถ่ายงานข้างนอก ก็เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ วันนี้ วันนี้เราแอบมานั่งแต่งตัวในห้องแต่งตัวใหม่จ้า ฝั่งนู้นยังแบบ รกอยู่เลย คือสำหรับห้องเนี้ยค่ะ เดี๋ยวแตนจะมารีวิวเต็มๆอีกทีนึง หลังจากที่มันเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว อันนี้คือแค่บางส่วนเอง อันนี้คือแค่แบบย้ายของมาอีกห้องนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีทำนู่นทำนี่อีกเยอะเลย เดี๋ยวค่อยมารีวิว แต่ว่าอันเนี้ยก็คือถ่ายเก็บให้ดูว่าตู้อีเกียเนี้ยค่ะ คือจริงๆแล้วอะ เวลามาติดอะอีเกียติดให้ได้แต่อีเกียไม่ได้ย้ายให้แตนจ้างข้างนอกนะคะ เขามาย้ายเองก็คือเดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไว้ให้เผื่อใครมี plan จะย้ายแต่ว่าเขาทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็เขาเป็นคนที่เคยทำอีเกียมาก่อนอย่างเงี้ยเวลาเขาแบบถอดน็อตนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมาประกอบใหม่อ่ะมันเลยเร็วมากอือแล้วก็ตู้อันนี้ก็คือที่ซื้อจากอีเกียเขาก็มาตั้งให้เหมือนกันสำหรับตู้เนี้ยคืออย่างที่บอกว่าห้องแตนมันไม่ได้สูงมาก มันต้องตั้งประกอบยังไงก็ต้องคุยกับทางอีเกียตอนที่เราไปซื้อก่อนว่าแบบเขาทำให้ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่พี่ที่เขามาติดให้เขาบอกอ๋อก็ทำก็ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ว่าด้วยบ้านคนอ่ะมันก็แบบสูงอ่ะมันก็ต้องตั้งประกอบมันอาจจะใช้เวลานิดนึงเอออะไรประมาณนี้ ตู้เนี้ยแตนซื้อมานานมากแล้วแตนว่ามันโคตรทนเลยนะขนาดย้ายมาแบบไม้เมยที่แบบเวลาเขาเอาน็อตออกอ่ะคือเหมือนอีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม้อัดมันไม่แบบกระจายอ่ะมันไม่เหมือนตู้เสื้อผ้าที่แบบเมื่อก่อนนะแต่รู้สึกว่ามันย้ายทีคือตู้แบบหักตู้แบบไม้แตกอะไรเงี้ยแต่นี่คือไม่เลยแล้วคือเหมือนเดิมเหมือนได้ตู้ใหม่ นะคะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สตูดิโอจ้ะ
To get back. So this is gonna be a nice wintry video placed to, but I love the Secret History. I love the Secret History more than this. It's very different as well. Um, but I really, really enjoyed this. It's, it's nearly nine hundred pages.
คือไปตากล้องตั้งใจเสียงดัง นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่สตูดิโอแล้วนะคะ เมื่อกี้ลืมอดกัดลืมกดอัดถ่ายเลย เพราะว่ามัวแต่ถ่าย ไอ จี Reel อยู่นะคะ แต่ว่าพอมาเจอชุดนี้แล้วก็ขอโชว์ OOTD นิดนึง คือน่ารักมาก นี่นะคะสำหรับลุคนี้แตนใส่เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ ตัวนี้คือ basic เลยของ เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็ตัวกระโปรงตัวนี้ของร้าน Common Soul นะคะ เป็นของเกาหลี ทรงน่ารักมาก แล้วคือความยาวพอดีกับความเตี้ยของดิฉันมาก คือกระโปรงยีนที่ทรงแบบความยาวพอดีพอดีแบบนี้มันหายากนะคะ แล้วทรงเนี้ยแต่รู้สึกว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองแบบมีสะโพกอะไรเงี้ยคือใส่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นเหมือนทรงลงมา เอ เอ นิดนึงแบบทรงตรงๆอะแต่ว่าเป็นกระโปรงเอวสูงแล้วน่ารักสีสวย ดูดิ ข้างหลังมีแบบแหวกๆ คิ้วมาก แล้วก็รองเท้าที่แตนใส่นี้ของเอ่อ Charles and Keith นะคะ กระเป๋าเป้ใบนี้ก็ Charles and Keith เหมือนกัน คิวว่า ชอบลุคนี้เลยต้องแบบรีบมาถ่ายให้ดูก่อน แต่รู้สึกว่ามันแบบ มันดูใส่ง่ายๆ แต่มันดูเก๋มาก แล้วก็เข็มขัดนะคะ อันนี้ของแบรนด์นี้เลย นี่ เดี๋ยวจะมาทำคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับเข็มขัดด้วย เพราะว่ามีหลายคนถามแตนมากว่า เฮ้ยแต่ละชุดมันต้องเลือกเข็มขัดยังไง ไซส์ไหน ความใหญ่อันไหน ควรจะใส่กับกางเกงตัวนี้ ควรจะใส่กับกระโปรงตัวนี้ เดี๋ยวจะขอมาใช้ประสบการณ์ในการใส่เข็มขัดของเรา แล้วก็แชร์ให้ดูกันนะคะ เร็วๆนี้ ถ่ายมุมนี้น่ารักมากเลยอะ คือแบบมันเป็นตัวหนังสือ ตอนนี้ก็คือเฮียอยากได้บ้าง เราจะขอปิด vlog เท่านี้แล้วนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปนวดแล้วจ้ะ ไม่ไหวเลยคอตึง ไหล่ตึง เมื่อยขา ก็ยังไงเดี๋ยวแตนใส่รายละเอียดทุกอย่างเอาไว้ให้ใน description box เลยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บาย อาเฮีย บาย